นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
ผู้จัดการไม่มีนาฬิกาเหรอคะ ฉันจะโดนไล่ออก
หมูยอราดซีฟู้ดกินแก้เครียด
วันนี้คุณหวานเขามาทำงานแล้วใช่ไหมคะ
เพิ่งมาช่วงบ่ายโมงนี่ล่ะครับ
เวลาเราได้กินอะไรอร่อยอร่อยนะ มันจะทำให้เรามีแรงในการทำงานเว้ย
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
อืมฉันให้ก็ได้
คุณหวานคะ วันนี้คุณมาทำงานสายอีกแล้วนะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
โอ้ยผู้จัดการไม่มีนาฬิกาเหรอคะ
นี่คุณจะลามปามมากเกินไปแล้วนะ
โอ้ยแหมผู้จัดการ ไม่เห็นต้องดุขนาดนี้เลย จริงๆหวานก็ไม่ได้มาสายนะคะ แค่มาบ่ายเอง
เวลาทำงานคือ9โมงเช้า แต่คุณมาบ่ายแบบเนี้ยไม่เรียกว่าสายได้ยังไง
มาสายก็ยังดีกว่าไม่มานะคะ
แต่คุณเป็นถึงหัวหน้าแผนก ควรจะมาทำงานให้ตรงเวลา ไม่ใช่นึกอยากจะมาเวลาไหนก็มา
โอ้ยผู้จัดการทำไมขี้บ่นอย่างนี้ล่ะคะบ่นมากๆแบบนี้เดี๋ยวตีนกาขึ้นแล้วไม่สวยนะ อ่ะพูดจบหรือยังเอ่ย ถ้าพูดจบแล้วหวานขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเลิกงานละ
เอกสารเด้อครับผู้จัดการ
คุณพัดคะ วันนี้คุณหวานเขามาทำงานแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ มาแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งมาช่วงบ่ายโมงนี่ล่ะครับ
ฮะ มาทำงานบ่ายโมงอีกแล้วเหรอ แล้วตอนเนี้ยเขาอยู่ที่โต๊ะทำงานหรือเปล่าคะ
อ๋อ นั่งกินข้าวกับหมู่อยู่ห้องสวัสดิการครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว ฝากคุณพัดเอาเอกสารไปให้ลูกค้าหน่อยนะคะ
อืม เออ นี่หวาน แกใช้โซลา cushion หรือยัง ดีมากเลยนะแก เนี่ยเขาช่วยเรื่องปกปิดคุมมันกันแดด ยังไม่พอนะ ทาปุ๊บเนี่ยไม่ต้องทาแป้งแห้งทันทีเลย
ซื้อแล้วย่าที่โลตัสแล้วก็เซเว่นซองละ49 บาทเอง
ว่าแล้ววันเนี้ยหน้าเนียนเชียวเลยนะ
ของดีอย่างนี้ใครจะพลาดจ๊ะ ไปรีบกินให้หมดเถอะ
อืม
คุณหวานคะ วันนี้คุณมาทำงานบ่ายอีกแล้วเหรอคะ
แหมผู้จัดการคะ มาถึงก็บ่นเป็นชุดเลยนะคะ
คุณป๊อปคะ เดี๋ยวฉันขอคุยกับคุณหวานเป็นการส่วนตัวหน่อยนะ เดี๋ยวเชิญคุณไปทำงานต่อก่อนนะคะ
ค่ะ ว่าแต่ มีอะไรคุยกับฉันเหรอคะผู้จัดการ
คุณหวาน นี่คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า คุณมาทำงานสายทุกวันเลยอะ
ก็นอนดึกอะค่ะ พอดีนอนประมาณตี 3ตี 4ก็เลยตื่นไม่ทัน
ฉันขอเตือนคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีความรับผิดชอบกับงานแบบเนี้ย และยังมาสาย ฉันคงต้องไล่คุณออก
โอ้ผู้จัดการคะ เรื่องแค่เนี้ยต้องขู่ไล่ออกเลยเหรอคะ
ฉันไม่ได้ขู่นะคะ ฉันพูดเรื่องจริง ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันให้โอกาสคุณมาหลายครั้งแล้ว แต่คุณก็ยังทำตัวเหมือนเดิม ถ้าพรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณยังมาสายเหมือนเดิมอีก ฉันไล่คุณออกแน่ๆ
เป็นไงบ้างอะแก ผู้จัดการพูดว่าอะไรบ้างอะ
ผู้จัดการบอกว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ถ้าฉันมาสายอีกฉันจะโดนไล่ออก ทำไงดีอ่ะ
แกก็เลิกเที่ยวกลางคืนดิ แล้วก็นอนไวๆ แค่นี้ก็ตื่นเช้ามาทำงานได้แล้วนะ
โอ้ยไม่เอาอ่ะ ให้ฉันเลิกดื่มเลิกกินเลิกเที่ยวทำไม่ได้หรอก ฉันอ่ะยิ่งนอนไม่ค่อยหลับอยู่ ถ้าไม่เห็นแสงสีอะไรสักนิดนึงนะ ไม่มีทางกล่อมให้ฉันหลับได้หรอก
งั้นเอานี้ อ่ะ หมูยอราดซีฟู้ดอร่อยนะแก ฉันให้แกชิมอ่ะ
เหรอ
เออ
กินได้เลยนะ
กินแก้เครียด เวลาเราได้กินอะไรอร่อยอร่อยนะ มันจะทำให้เรามีแรงในการทำงานเว้ย
อืม อืม อุ้ยตาย
เป็นไง เป็นไง
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
อืมเอาอย่างนี้ ถุงเนี้ยฉันว่าฉันจะกลับไปกินที่บ้านอ่ะ แต่แกว่าอร่อยใช่ปะ อืมฉันให้ก็ได้
จริงนะไม่เกรงใจ
เออ เออ เหลือให้ไม้นึงดิคนละไม้
ก็นึกว่าให้หมด
ให้ชิมค่ะ
อ้าว มาก่อน Thank you มาก
อืม เห็นไหม
บอกแล้ว แหม ไม่มีใครมาทำงานเลย ผู้จัดการเห็นว่าฉันมาเช้าขนาดเนี้ยต้องไม่กล้าไล่ฉันออกแน่ อ้าว ผู้จัดการมาแล้วเหรอคะ แล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ ตกตะลึงที่หวานมาทำงานเช้าใช่ไหมเซอร์ไพรส์ อ้าว สวัสดีจ้ะคุณเพื่อน วันนี้มาช้ากว่าฉันนิดนึงนะ
นี่คุณมาทำงานทำไมอ่ะ ฉันไล่คุณออกไปแล้วนี่
ไล่ออกได้ยังไงคะผู้จัดการ วันนี้ฉันมาทำงานเช้านะคะ
แล้วเมื่อ3 วันก่อนคุณหายไปไหนมา
3 วันก่อน 3 วันไหนคะ
ก็วันที่ผู้จัดการยื่นคำขาดว่าคันเจ้ามาเฮ็ดงานสายนี่ผู้จัดการสิไล่ออก หลังจากนั้นบ่เห็นเจ้ามาเฮ็ดงานอีกเลย
ฉันไม่มาทำงาน3 วันเนี่ยนะ หรือนี่ ฉันหลับไป3 วันเลยเหรอ
ก็คุณหายไปตั้ง3 วัน ฉันก็เลยแต่งตั้งหัวหน้าแผนกคนใหม่มาแทนคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ
และคนที่ผู้จัดการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าแผนกผู้ใหม่แทนเจ้านี่ ก็คือคุณป๊อบครับ
ฮะ อะไรนะ นี่ ยายป๊อปได้เป็นหัวหน้าแผนกคนใหม่เหรอ แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนั้นหมายความว่าไง
หลับสบายไหมจ๊ะ
ป๊อป แกทำกับฉันแบบนี้ได้ไงวะ
เชิญคุณออกไปได้แล้วค่ะ คนที่ไม่ตรงต่อเวลา ไม่มีความรับผิดชอบแบบคุณ คงไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่หรอกนะคะ เชิญค่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ โหเว้ย ไม่น่าเลยเรา แสบจริงๆนะป๊อป อย่าให้เจอข้างนอกนะ แม่จะตีให้น่วมเลย